นับตั้งแต่ที่ชายคนนี้เข้าคุกมา เขาเอาแต่ตะโกนว่าตัวเองไม่ใช่ลูแปง และยืนยันว่าผู้คุมต่างหากคือคนร้ายตัวจริง ในตอนแรกสารวัตรเซนิกาตะก็เชื่อเขา แต่เมื่อตรวจสอบผู้คุมทุกคนแล้ว กลับไม่พบใครมีพิรุธเลยแม้แต่คนเดียว นั่นหมายความว่าคนที่อยู่ในคุกคือลูแปงตัวจริง ทว่าเซนิกาตะกลับเกิดความสงสัยขึ้น ปกติแล้วลูแปงคนเดิมต้องแหกคุกออกไปในวันรุ่งขึ้นอย่างแน่นอน แต่ครั้งนี้ผ่านมาครึ่งปีแล้ว เขากลับไม่มีทีท่าจะเคลื่อนไหวใด ๆ แม้จะใกล้ถึงวันประหารแล้วก็ตาม เซนิกาตะของใจ จอมโจรที่เขาตามล่ามาทั้งชีวิต จะมายอมแพ้ง่ายๆ ในวันประหาร ลูแปงไม่ได้แหกคุก รูปลักษณ์ของเขายังเปลี่ยนไปเหมือนคนป่าจากการถูกขังมานาน แต่สิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนคือ ทุกครั้งที่เห็นใคร เขาจะตะโกนว่าแกนั่นแหละคือลูแปง ขณะเดียวกันเพื่อนของลูแปงก็ปลอมตัวมาช่วยเขาแหกคุก แต่ลูแปงกลับยืนกรานว่าฉันไม่ใช่ลูแปง ราวกับเป็นคนเสียสติ ด้วยความจำใจ พวกพ้องจึงต้องจากไป ในตอนนั้นเอง ลูแปงก็ลุกขึ้นและใช้เล็บที่แหลมคมฉีกเสื้อผ้า เขาแกล้งทำเป็นบ้า การไว้เล็บยาวมาตลอด1 ปี ก็เพื่อรอให้ทุกคนประมาท ลูแปงเริ่มจัดแต่งหนวดเคราด้วยเล็บ ทันใดนั้นเซนิกาตะก็ปรากฏตัวขึ้น เมื่อเขาขออนุญาตโกนหนวด เซนิกาตะก็อนุญาตทันที เมื่อผู้คุมเข้ามาในห้อง ลูแปงก็เข้าจัดการอย่างรวดเร็ว ในเสี้ยววินาทีต่อมา เสียงสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น เซนิกาตะรีบวิ่งไปที่ห้องขัง แต่ลูแปงไม่ได้แหกคุกไปไหน เขายังคงตะโกนเหมือนเดิมว่า ฉันไม่ใช่ลูแปง เซนิกาตะไม่สนใจเขาอีกต่อไป และสั่งให้พาตัวไป ขณะที่เซนิกาตะกำลังจะจากไป ผู้คุมก็เรียกเขาไว้ ตอนนั้นเองเซนิกาตะก็เข้าใจทันทีว่า ผู้คุมนั่นแหละคือลูแปงตัวจริง การที่เขายืนกรานมาตลอดว่าตัวเองไม่ใช่ลูแปงก็เพื่อช่วงเวลานี้ เพื่อให้ผู้คุมปลอมตัวเป็นตัวเองและถูกพาไปประหารแทน เหตุผลที่รอแหกคุกมาตั้ง1 ปี ก็เพราะทนไม่ได้กับสีหน้ายิ้มเยาะอย่างภาคภูมิใจของเซนิกาตะในวันที่คิดว่าจับเขาได้สำเร็จ ถึงเวลาที่จะให้เซนิกาตะได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้แล้ว